สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เห็ดหยังนี่ ผู้ใดฮู้บอกแน่จ้ะนี่ เห็ดหยังนี่ เกิดอยู่หลังโรงงาน เกิดอยู่ต้นไม้เนี่ย เพื่อสาวโรงงานจะได้กิน เห็ดหยังนี่ ผู้ใดว่าเห็ดหยังบอกแน่เด้อ ส่งมาบอกแน่จ้ะนี่ เดี๋ยวจะไปแกง จะว่าเห็ดหยัง
เห็ดขอน
เห็ดขอน เขาเจ้าว่าเห็ดขอนบ่กล้ากิน เพราะมันบ่มีอีหยังกินเลยนี่ บ่มีแมง บ่มีหนอน บ่มีหยังกินเลย จักกินได้บ่ได้นี่
แต่หอม หอม
แต่หอมเลยพี่น้อง หอมหอมนี่ ข้างโรงงาน มันเกิดอยู่ต้นไม้ ต้นไม้ตาย มันออกมานี่ พุ้นน่ะ ถุงบักใหญ่มึงพี่น้อง พุ้นน่ะ ผู้ใดสิเอาไปแกง <laughs> คือสิกล้ากิน พุ้นน่ะ
เห็ดขอน
เห็ดขอน อู้ บ่กล้ากินดอกเว้ย นะ พุ้นน่ะ พี่น้องมึง ผู้ใดจะมาเอาไปแกงมาเอาเด้อ บ่ฮู้ชื่อเห็ดแต่ไปเก็บมา เพิ่น
เห็ดขอนนี่
เนี่ย พุ้นน่ะพี่น้อง
ต้มซุปยังแซ่บ
โอ้ เจ้ากล้ากินบ่เอา เจ้ากล้ากินบ่ นกสิซุปให้กิน
ซุปติล่ะ
เดี๋ยวหาถามคนอื่นก่อน บ่กล้ากินเด้อ
เดี๋ยวแบ่งกูสิต้มซุป
เฮ้ย ตายมาแล้ว ตายมาแล้วคักตัวเนาะพี่น้องมึง เห็ด ผู้ใดกล้ากิน แต่หอม หอมกะสิตายเพราะอย่างนั้น แค่นี้แหละจ้า ส่งมาบอกแน่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วสิแกงสู่กิน ถ้ากินได้ กินได้ มื้ออื่นเฮาจัด มื้ออื่นเฮาจัดกิน เดี๋ยวต้มอยู่โรงงาน มื้ออื่นถ้ากินได้ โอเค โอเค